เอ้ยเอ้ยนอนนำได้บ่ว่าจะได้
งาน เด้ ยายงานเรนบิดเอิน
โอ
ยายเงินรถบิ๊กงอน
้คนนี้ความจำดีเด้
ไปสังงัน
เบิดชะแงน
อะไร
ดักดื้อ
ดากดื้อ งามไล่ไปว่าดากดื้อ
บัว
อ๋อฮะ
ดักดื้อ ดักขุดดื้อ เต็มตัวมาน
ฮะว่าจังได
สบายดีท่านผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วเด้อถ้าท่านผู้ชมยังบ่ฮู้ว่าเฮามาหยังตอนนี้เขาก็อยู่ห้วยกองท่านผู้ชมเมืองปากซองแขวงจำปาสักท่านผู้ชมเด้อพวกเฮาอยู่ในหมู่บ้านละแวงท่านผู้ชมเด้อก็คือแบบหมู่บ้านสนเผาละแวงนั่นแหละท่านผู้ชมละแวงละแวงบ่น้องอาเพิ่นว่าเมื่อกี้น่ะ
แม่นละแวง
ละแวงละเวงหรือว่าละแวงแหละท่านผู้ชม
มีหลายมีหลายชนเผ่า
เดี๋ยวสิพาย่างทั่วเบิ่งว่าหมู่บ้านเพิ่นนี่เป็นจังได๋ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อยากฮู้ว่าเฮามาหยังมาตั้งแต่ตอนใดท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้เด้อเป็นมาช่วยเหลือเหือนไฟไหม้หมดหลังหรือว่ามาย้ายเครื่องของสินะท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งได้ท่านผู้ชมนี่ก็จะพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าผู้คนนี่จะเป็นจังได๋ใจดีนำเฮาบ่แล้วก็จะแบบย้านเฮาบ่จังนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเฮาคนต่างถิ่นมาสิในหลายบ่ก็จะอาจจะย้านจะกลัวเฮาแต่ว่าลองเบิ่งว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดปฏิกิริยาจังได๋เนาะท่านผู้ชมเนาะไปบ๊ายบายครับเช้าสิเมื่อแหละนี่เอ้แรกๆขนาดตั้งใจว่าซีมานอนนี่แหละท่านผู้ชมปะแต่ว่าก็จะก็บอกว่าให้นอนอยู่เดี๋ยวเฮารอมังกรท่านผู้ชมโอ้โหความรู้สึกน้องเมย์อยากมานอนอยู่แบบนี้แหละอยากมานอนธรรมชาติแต่ว่าอยากนอนที่มีต้นไม้หลายแด่สินะเพราะว่าอ่าคือก่อนหน้าท่านผู้ชมที่ยังบ่ได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งกับน้องนาได้ว่าน้องเมย์เป็นหยังเนาะน้องเมย์บ่บ่สบายท่านผู้ชมเป็นภูมิแพ้เนาะแล้วหมอบอกว่าให้มาสูดอากาศบริสุทธิ์อยากให้มาอยู่กับจังซี่หลายๆนะท่านผู้ชมแล้วก็น้องเมย์ก็อยากเลือกมานอนอยู่จังซี่เนาะท่านผู้ชมเนาะต่างแบบว่าเยี่ยมยามเบิ่งได้ว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นจังได๋ผู้คนเพิ่นเฮ็ดจังได๋สินะแล้วก็อยากมาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์จังซี่เด้นะคะผู้ชมแต่เฮาก็ย่างเลาะมังกรแต่ว่าน้องนาว่าจะได้อะสินอนบ่แล้วแต่น้องนาเลยท่านผู้ชม
<laughs> ข้างหน้ารอเบิ่งอีกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอเค
ชาวบ้านเพิ่นใจดีเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่ได้
ใจดีแมน
บ่ได้ย้านพวกเราเนาะน้องนาคิดว่าเราคนแปลกหน้าเพิ่นสิย้านเพิ่นบ่ย้านเด้อ
แมน ยานอันเดียว ยานอันเดียวยานยานเอาเครื่องมาขายให้
<laughs> แม่น
<laughs> เพิ่นคิดว่าเราเอาเครื่องมาขายให้เพิ่นว่าอันบ่อะไรก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลยค่ะว่าเอาเครื่องบ่เครื่องมาแจกเครื่องมาให้ฟรีแล้วก็ว่าบ่อย่างเดียวเลยจนแบบอธิบายจนว่าเอามาให้ฟรีแท้ๆแท้ๆจนแบบ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่เข้าใจภาษาเราปานใด
แม่เพิ่นเป็นคนชนเผ่าแด่แม่ชนเผ่าแด่แล้วก็มีคนเคยแบบมันจะมีแบบแบบคนเวียดคนหยังก็จะขี่รถจักรไม่ยังมาเลาะขายเครื่องหั้น่นะจะมีแบบนั้นหั้นนะท่านผู้ชมนึกภาพออกบ่คนลาวเขาก็จะฮู้เนาะว่าคนก็จะมาเลาะขายเครื่องแบบใดแบบนั้นแหละแล้วก็เจ้าก็ปฏิเสธเฮาคิดว่ามาได้ซื้อเฮาก็บ่ได้ซื้อเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวเฮาจะเลาะเบิ่งก่อนถ้าว่าจะนอนก็จะได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าว่าบ่ได้นอนเฮาก็จะได้นอนแถวปากซองแหละท่านผู้ชมก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาจะนอนไสพักไสจังได๋นะคะท่านผู้ชมเนาะนี่นกหยังนี่
เขาจะเป็นแบบหมู่บ้านชนเผ่าท่านผู้ชม แม น แม่น แม่น
นกเขา
โอ้
อื
นกเขา
ม นี่
จุกร
นกเพิ่นได้กินนมไดู้หวีหวีเหาเด้อเห็นบ่เพิ่นมีเหาท่านผู้ชม
โอ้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 
เรือนชานบ้านช่องมันก็จะเป็นแนวนี้ท่านผู้ชมเห็นบ่ อามา
พากันกินข้าวแลงแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะเอื้อยชนเผ่าหยัง
ยังเนาะ
ชนเผ่าละเวน
ชนเผ่าลาวระแวงบ่
ละเวน
ละเวง ละเวงเนาะ
โอ้เพิ่นจะปลูกมักสู่สวนเอื้อยบ่นี่
เออขายจั่งใดเด้ซื้อแหน่ขายบ่บ่ได้ขายเพิ่นว่ามีแต่ปลูกกินบ่ได้เอาไปขายเนาะคิดว่าขาย
โอ้บ่ได้ขาย เออได้เห็นต้นกับทีจั่งซี้นะน้องนานะคะบ่เคยเห็นจักเทื่อท่านผู้ชมนี่
อืม นี่เขาเจ้า
โอ้ขอนอนจักมื้อหนึ่งเพิ่นว่าได้ได้
ใจดีขนาดมีแต่คนใจดีเด้ออยู่นี่เด้อ
ใจดียิ้มแย้มแจ่มใส
เออเฮ็ดหยังกินแหมซื้อหยังมาเฮ็ดกินคันสินอนนำนี่เนาะนอนนี่ได้เด้นี่น้องเมฆนอนอยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่
ต้มไก่
โอ้อ้ายเพิ่นสิต้มไก่ให้กินเออใจดีเด้อเอาเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
<laughs> อ่าขอบใจขอบใจ
โดยโอ้
โดย มีโอกาสได้มาทางนี้สิมาแวะลิ้นนำอีเด้ออ้ายเด้ออ้ายชื่อว่าหยัง
โดยโดยโดย
โดยที่ละโดย
อ้ายชื่อหยัง
โดยชื่อวันล่า
อ้ายวันลาเอื้อยเด้เอื้อยตุเนาะโอ้อยู่บ้านห้วยกองเนาะไอ้ก็ไปไกลมาสิมาแวะลิ้นนำเด้อถ้ามีโอกาสเด้อลูกเต้าหลายคนลูกเต้าบ่นี่
แม่นแม่น โดย
เออมีแต่ผู้เดียว
บ่นี่ลูกสามคนนี่หลาน
โอ้มีแต่ผู้เดียวกันนะแม่นหลานเนาะโอ้โดยโดย
นี่ เออเออเออ
โดย
นี่หลานนี่
หลานน่าฮักตะมุตะมิท่านผู้ชมเฮือนเพิ่นก็แบบเฮือนก็คล้ายๆคือกันเนาะเอื้อยเนาะ
มีน้ำพึ่งนี่วะเออ
แม่
เฮือนแบบคล้ายๆคือกัน
ปะน้องเมฆย่างเลาะดินต่อเนาะ
โดยไปไปก่อนเด้อแล้วไปย่างเลาะเบิ่งก่อนโดยโดยโดยน่าฮักเนาะเป็นเป็นฝ้ายจั่งซี้
นี่เรือนน้องผู้นี้อยู่นี้สบายดี
สบายดีล่ะ
นอนบ่น้องเมฆนำเพิ่นฮะ
นอนก็นอนติเลือกเลยมีแต่คนอยากให้เรานอนตอนนี้ท่านผู้ชมว่าก็จะว่านอนได้เด้อเลือกเอาเลยนอนหลังใด
นอนก็นอน อืมแต่ว่ามีไฟฟ้าเนาะ
โอ้ยมันจะมามา
ใช้น้ำหยังใช้น้ำหยังนางน้อย
เราจะไปอันทำตลาด
ใช้น้ำหยังอยู่นี่
ซื้อน้ำสะอาด
ทำน้ำสะอาด
ใช้น้ำสะอาดแบบใดแบบ
ผู้หลวง
บ่น้ำใช้น้ำล้างถ้วยล้างบ่วงนะ
โปม
น้ำโปมเนาะ
น้ำปม
ใช้น้ำโปม
เจ้าอยู่เรือนนี่จักคน
เจ็ดเจ็ดคน
โอ้เอื้อยน้องเจ็ดคนบ่
เจ็ดคน
ห้าเอ็ด
เอื้อยน้องห้าทั้งพ่อทั้งแม่ผู้ที่เจ็ดบ่
เลย
อื
อ๋อ
ม อันตลาดอยู่ไกลบ่ตลาด
เออเดี๋ยวสิสาวสิซื้อของมาเฮ็ดสู่กินกินบ่
ตลาดเขาเจ้าปิดจักโมงเขาเจ้าปิดจักโมงตลาด
กินเพิ่นว่า
แปดโมง
อ๋อปิดคำอยู่เนาะ โอ้พากันกินข้าวแลงแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเนาะมักกินยังมักกินยัง
โอ้ถามแม่มา
ถ้าแม่มาแม่ไปไสไปขายเครื่องบ่
แม่ไปแม่ไป ย่าแม่เฒ่า
โอ้ ไปยามแม่เฒ่าเพิ่นเว้าบ่อยากถ่องปานใดท่านผู้ชม
โอ้ไปยามแม่เฒ่า
<laughs>
เจ้มามาบอกสอนภาษามาได้มานั่งนี่ให้สาวสัมภาษณ์ได้มะมานั่งนี่
อันสอนภาษากินข้าวว่าจั่งใด
กินข้าวมาจั่งใด
ภาษาอันน่ะ
สารเวท
สารเวน
ภาษาละเวนกินข้าว
โดย โดย
จัง
ฮะ
จ้อง
จัง
จ้อง กินข้าวแปลว่าจ้อง
โดย
งามหลายแปลว่าหยัง
กินข้าวจัง
กินข้าวแปลว่าจ้อง
เออ งามหลายเด้
อ๋อ
งามหลายเด้
ถ้างามละ
ดักดื้อ
ฮะ
ดักดื้อ
ดากดื้อ งามหลายแปลว่าดากดื้อ
บัว
อ๋อฮะ
ดักดื้อ
ดักขุดดึ เต็มตัวมาง
ฮะ ว่าจั่งใด ฮะ
รับยุ รับรับดื้อ
ดับดึ
งาม
ดับดึ
รับดื้องามหลาย
โอ้ หลับลึงามหลาย อ่า อันน่ะ อันอิหยังอีกน้องเมย์อยากถามหยัง
อ่าไปไสว่าจั่งใดไปไส
เฮยระ
ให้มาแระ
ให้บัดระ
เฮยมาระ
ค่อยมาแระ
ให้ให้มา แระ
ให้มาแระ
<laughs> ต้องดินดีดเนาะ ต้องแบบว่าหันดีดหันหยังเนาะ
เออแบบจั่งซี้นี่เว้าภาษาอังกฤษต้องเก่งได้คันเฮ็ดภาษาอังกฤษนี่
บ่
อันแบบลิ้นๆได้น่ะเนาะ เว้าภาษาอังกฤษเป็นบ่
อืม
บัว
เออ
บ่เป็น
สมมุติว่าอันนอนแล้วบ่ว่าจั่งใด
เงินละ
เงิน เงินเงินเอิญ
เงินละเปิ้น
เงียนอ่อน
สบายเงิน
เงินเงินปัสเงิน
เงียนเปิดสะแงน
บัสเงิน
เบิดสะแงง
บัสเงิน
เบิดสะแงน อะไร น้องเมย์บอกเบิ่ง
เปิดสองเงิน
เดี๋ยวฟังน้องดีๆก่อน
บัสเงิน
เบิดสะแงน
อืม
น้องมันยักหัว
อืม
เบิดสะแงนเนาะ
เออ
เลย
พ่อว่าจั่งใด
เบือ
เบือก
บเบือบ
เบือบ
เบือบ
เบือก
เบือบ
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 โดย
แม่เด้
หมอ
หม้อ
หมอ
เมอ
เออ
เมอ
เมอ
ต้องยาวๆออกไปเมอ
เออต้อง
โดย
เนาะ
เมอๆเนาะแบบว่ายาวๆเนาะ
เออ
โดย
น้องเด้มาน้องว่าจั่งใดน้อง
อ๋อ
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 อ๋อ เออ
เออ
อ๋อ
เออ
โดยเด้
อืม
โดย พระอันนั้นน่ะคำสุภาพที่สุดของลาวลุ่มเราเนาะ
โดย เออ
โดยว่าจั่งใดโดย
คือสิแม่นเพิ่นว่าเอออันนี้แม่นบ่
เออโดย
เพิ่นตอบเฮาเออเออทุกครั้งหั้นเดะก็สิแม่นแบบนี้
โดยว่าจั่งใด
เออ
เออนี่
โอ้แปลว่าเออแปลว่าเออเนาะ
เอื้อยว่าจะได้เอื้อย
ยาย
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 เอื้อยแปลว่ายาย
ยาย
บัดยายเด้บัดแม่เฒ่าเด้ว่าจั่งใด
ยาเอียว
อี อี
อิว
อี
อี
เอียว
อี
เอีย
เออ
เด้เออเพิ่นว่าเพิ่นจะเพิ่นจะตอบเราแม่นคือสิแม่นแม่นแล้วเนาะ
เพิ่นจะหัวคนน้องเมย์เพิ่นเรียกเบิ่งหน้าบ่ได้เพิ่นจะตึหัวคนเอ้ยเว้าบ่ถูกบ่
เอ๊อะนี่เอ๊อะนี่แปลว่าแม่นแล้วหรือว่า
เธอ
ถูกเนาะ
จืด
โดยเนาะ
เลย
อืม
อ่า
นอนเด้
งัน
งัน
แง่น
โดย
เงียน
เอื้อยเอื้อยว่าจั่งนั้นลืมละ
งัน นอน
เอื้อยว่าจะได้
เอื้อย
ยาย
จายแง่น
อ่ะ
ได้ว่าจั่งใดได้
เด้อเอ้ย
ยังเนาะ
เด้อบ่
เนาะ
อีเมน
เนาะ
เนาะ
อืม
ยายงัน
ยายแง่นเด้อ
เด้อเออง่าย
แบบว่าเอื้อยเอื้อยนอนนำได้บ่ว่าจะได้
ยายงันเด้ ยายงันเรนบิดเอิน
โอ
ยายแง่นเริดบิ๊กงอน
้เพิ่นนี่ความจำดีเด้อ อ่า
อะไรอีก
บ่ถึกใจบ่บ่ถึกบ่
เช้ามายามอีกนี่ได้บ่
ได้
ได้เนาะมายามอีกได้
ได้ ได้อ่า
อยากได้หยังคันสาวมายามอีกอยากได้หยัง
แง่น
อยากได้ชุดกระโปรง
ได้
เออมักกระโปรงผู้นี้เด้
โอ้ มื้อนี้อยากได้ชุดกระโปร ง
เคยอยากได้ชุดโกโกวา
โอ
เออสุดโกโก้
ชุดกระ
ชุดโกโกวา
วาเออได้เพิ่นนุ่งสุดสุดโกโกวา
ชุดกระโปรง
โอ
สุดกระโปรงคือกั้นเออ
อยากได้
อยากได้ส้มข่อย
มักแบบกระโปรงเนาะ
โดย
ผู้นี้แบบได้ส่ง
อยากได้ส้ม
ได้เสื้อ
เออได้ส่งผู้นี้เด้
ข่อยอยากได้กระโปรงคือกัน
กระโปรงกันโอ้อยู่จะเนาะพากันมักกระโปรง
อยากได้ส้มกับเสื้อข่อย
โอ้ยอยากอยากได้ส่งกับเสือเว้าจั่งใดอยากได้ส่งกับเสือ
ส่งกับเสื้อ
หับนาย
ฮับกับนาย
ฮับนาย
ฮับกับนาย
เออ
อ่า
เลย
ข่อยก็อยากได้ซอง
อ่า
เออส่งเขาจะได้ส่งมาจั่งใด
เสื้อ
บิดมุนบิดนาย
นาย
กระบุดบิดนาย
อืม
มุนบิดนาย
มูนบิดนาย
อยากได้กระโปรงเด้
อืม กระโปรงกับ
กระโปรงมุนบิดกระโปรงกระโปรงมุนบิดกระโปรง
ซอง กระโปรงกับส่งนะ
มูนบิดกระโปรง
ไอ้มุนบิด โดย
กระโปรง
มูนบิดกระโปรงอ่าพาจะมาถามอายุว่าผู้นี้จักปีแล้ว
อื ม
สอง
สิบสองผู้นี้เด้
สิบ
สิบผู้นี้เด้
หก
หกผู้นี้เด้
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
แปดคือกันนะ
อืม
เอ้ยน้องกันเลยบ่นี่
บ่บ่ตัวนี้กับตัวนี้เอ้ย
ต้น
คือกัน
น้อง
อืมมาดีนำ
ผู้นี้กับ
โดย
กัน
ผู้นี้เป็นเอ้ยน้องอันนี้สามคนนี่เอ้ยน้องเออ
โดยตัวนี้ โดย
มาดีนำกัน
สามเอ้ยน้องอันนี้
เนี่ย
นอนเด้
สองเอ้ยน้อง
เป็นมักเลย
นอนนำกันบ่
บอ
โดย
ฮะ
บอ
โดย
โดย นอนนำกันเพิ่นว่าท่านผู้ชมเออนอนนำกันได้เนาะ
โดย
โดย
อืม อ่ะน้องเมย์รอต่อบ่หรือบ๊ายบายเพียงส่ำนี้
อ่าสิค่ำแล้วหรือว่าเราบ๊ายบายส่ำนี้เนาะเพราะว่าบ่มีไผแล้ว คนบ่หลายเนาะอยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะ
อืม อยากไปเบิ่ง
โดย
ผู้สาวย่างเบิ่งคือว่าบ่มีไผโดยเดี๋ยวเราสิออกไปเบิ่งตลาดท่านผู้ชม
ตลาดแด่เนาะ อืม
ปุ่นตลาดจริง
ตลาดอยู่พู้นอันนั้นแม่นหยังนี่ทางในนี่แม่นหยังนี่
อืม
เรือนครัว
พอ
ห้องครัวสาวเบิ่ง
เออ
อืมเฮ็ดเฮ็ด
ได้บ่
ได้
ของกิน
ได้
ไผเฮ็ดของกินพ่อบ่
โอเค
โดย
โอ้พ่อผู้เฮ็ดของ
ไปน้องนาพามาเบิ่งพ่อกับเจ้า เออพ่อกำลังเฮ็ดของกินบ่นี่
เฮ็ดหยังกินเด้
สบายดี
ตำแจ่ว
อา
กำลังสิตำแจ่ว
ว่าสิไปตลาดสิซื้อหยังมาต้อนน้อ
ตลาดกับพุ่นแหละ
ออกนอกเนาะ
ส่ำนี้ก็จะยังเปิดบ่พอยังเนาะ
ยังเนาะ
ครับปิ
อ้ายอยากกินหยัง
เอออยากกินหยัง
<laughs> บ่จักคือกันอ้าย
อยากกินหยังเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวสิพวกเราสิไปเบิ่งตลาดเด้อเดี๋ยวได้หยังสิซื้อมาโดยโดยโดยโอเคไปน้องนาไปเดี๋ยวตลาดเพิ่นสิปิด
โดย โอ้เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่จ้ะเด้เห็นบ่ตำหน่อไม้ส้มแจ่วเนาะ
แจ่ว
เย้
อา
โอเคเฮือนเฮือนครัวน่าฮักหลายเด้อน้องมักสุดแหละแต่งกินจั่งซี้แซ่บสุด
โดยเอาบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้
บ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
มาใหม่เด้
โอ้บ๊ายบายเด้อโดยบ๊ายบาย
อดีใจ